สวัสดี Bern ค่ะ เรามาโผล่ Bern แล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะ เรายังอยู่ Luzern อยู่เลยนะคะ คลิปนี้เรานั่งรถไฟมาแล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะ สี่โมงมาถึงห้าโมงแล้วก็คนเยอะมากอีกแล้วนะคะ แล้วก็รถไฟเราเอ่อไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ระหว่างทางก็คือมันไม่มีที่นั่งตอนแรกที่เราขึ้นมาคือเรานั่งกันอยู่ตรงทางเข้าเลยนะคะ แล้วก็รอให้มันเปลี่ยนสถานีถึงจะได้มานั่ง คือใครที่แบบว่าเปลี่ยนรถไฟหรือว่าจะเปลี่ยนเมืองเมืองใหญ่ๆอ่ะคือเอาเวลามาขึ้นรถไฟนะคะ เพราะรถไฟมันจะมาจอดก่อน แล้วก็จะได้หาที่วางกระเป๋านะ เราก็คือหอบพลุงพลังจะยี่สิบโลนะคะ เดี๋ยวเราไปขอไปเช็คอินโรงแรมก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพาเที่ยวใน Bern กัน เช็คอินโรงแรมแล้วนะคะ Hotel Baren นะคะ มาดูห้องเราอยู่ชั้นหนึ่ง ห้องสิบเอ็ดก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เปิดประตูเข้ามาเลี้ยวขวา เจอห้องน้ำก่อนเลย กว้างมากอีกแล้ว นี่ ผ้าเช็ดตัวนะคะ ห้องน้ำ แก้วน้ำ ชอบความดีไซน์แก้วน้ำมากเลย เหมือนแก้วแบบ แก้วยับยับ แล้วก็นี่ shower กับกระจกใสๆนะคะ ก็เข้ามาคืออ่ะกระเป๋าเดินทางเรานี่เอง เตียง เดี๋ยวสัมผัสความนุ่มสิ นุ่มๆเด้งๆ หัวเตียงมีภาพ ห้องก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ มีโต๊ะทำงานนะคะ เดี๋ยวส่องวิวสิว่าจะเห็นวิวอะไรบ้าง โอ้โห วิวตึก เราเดินจากที่พักมาเรื่อยๆค่ะทุกคน เจอสวนน่ารักมาก แล้วก็แบบมีคนนั่งชิลอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือมีหมากรุกอีกแล้ว ทุกที่เขาจะมีแบบหมากรุก เราเดินมาเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะถึงแม่น้ำแต่ยังไม่ถึงนะคะ มาเจอร้านไอติมก่อนนะคะอาเพอร์โตนะคะ ของเกดเป็นโคนสองสกู๊ปนะคะ สามจุดแปด ฟรังของพี่อ้าน นี่มาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร ถ้วยใหญ่ ถ้วยใหญ่ไซเบิ้ม
ใช่
ห้าฟรังนะคะ เลือกได้สามรส อันนี้สองรสนะคะ นี่ก่อนชิมวานิลาก่อนอืม หอมหวาน ข้างบนเป็นคาราเมล อืม อืม คาราเมลหอม อร่อยไปกินกัน
เอายัง
ฝั่งตรงข้ามนะคะ มีร้าน pretzel ด้วยนะ ใครเคยกินคอมเมนต์บอกหน่อย ตอนนี้ขอกินไอติมก่อนนะ
ใช่ แล้วก็อ้าวร้านมันก็เป็นประมาณนี้ นี่อยู่ตรงนี้ ชื่อร้าน ปกติคนรอเยอะมากเลยนะ แต่สงสัยเรามาเย็นแล้ว
หกโมงแล้ว
เนี่ยเขามีที่กั้นเนี่ย ปกติคนแถวยาว ร้านนี้ อร่อยไหมก่อน
อร่อย
อร่อยไหม
คาราเมลอร่อยมากเลย หอม หวานคนเราเดินมาเรื่อยๆ
กำลังดี
จนตอนนี้เราจะมาอยู่ใต้สะพานนะคะ มันสวยมากเลยตรงนี้เริ่มมีแบบใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ นี่ความโค้งของสะพานลงมาเจอตึกแบบตึกนี้สวยมากเลยอะแล้วมันมีความ street art <laughs> เหมือนเป็นภาพวาดอยู่ตรงนี้ น่ารักมาก ตอนนี้เราขอหาทางขึ้นกันนะคะ พี่อาไปทางไหนดีคะ
ตามคุณยายมาทาง
<laughs> ไปหาทางขึ้นกันนะคะทุกคน
ใหญ่ค่ะ
เราเดินขึ้นมาจากสะพานนะคะ แล้วก็ข้ามทางม้าลายมา เจอเรานึกว่าแบบเป็นอาคารแบบว่าเกี่ยวกับทางราชการนะคะ ทุกคนมันคือคาสิโน สวยมากอลังการมาก แล้วถัดจากคาสิโนมาฝั่งขวานะคะ นี่นะคะ นี่ก็คาสิโน parking นะคะ จอดรถตรงนี้นะคะ ที่เขาใช่ที่เขาลงลงกันอยู่นี่เขาไม่ได้ไปห้างไปเลยนะคะ ไปคาสิโนกันนะคะทุกคนอลังการมาก
แต่งตัวดูดีไฮโซกันมาก
เราไปทางอื่นกันเถอะค่ะ
ไปทางนี้ค่ะ เราไปผ่ากลางเมืองหนึ่งรอบ เบคอน
สลัดแซลมอน
ข้าวฟาง กินมา
ดูดีมันกว้างมากจริงอะ นอกจากเมืองใหญ่แล้วคูบใหญ่ด้วยจ้าชั้นล่างเป็นช็อกโกแลต คนรักช็อกโกแลตก็คือลงมาชั้นล่างเลยจ้ะ หลากหลายแบรนด์เลยนะ แล้วก็อันนี้ที่เราซื้อบ่อยๆนะคะ ลิน สี่จุดห้า สี่จุดเก้าห้า สี่ต่อร้อยกรัมเราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งทุกคนมันเป็นสวรรค์ของคนรักผักนะคะ ผักเยอะมาก ผักผลไม้ น่ากินมากเลย ทุ่มห้าสิบนะคะ เรากลับมาที่พักแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับคูปเดี๋ยวให้ดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ไก่คูปเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ชิ้นเล็กนะ มันจะ สี่จุดหนึ่ง ฟรังก์นะคะ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาก่อนนิดนึง สี่จุดหนึ่งห้า ฟรังก์ แล้วก็อยากกินข้าวแต่ว่าเป็นแบบโอนิกิรินะคะ สี่จุดเก้าห้า ฟรังก์เป็น spicy salmon แล้วก็นี้สลัดของพี่อาน กับน้ำสลัด สี่จุดเก้าห้า ฟรังก์ นี่นะคะ มื้อเย็นของเราวันนี้ คูป วันนี้ลาไปกับไก่คูปก่อนนะ ขอไปกินไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ เที่ยวต่อใน Bern เมืองอันแสนยิ่งใหญ่ ใหญ่ไปหมดทุกอย่างเลย กดไลค์ กด subscribe ติดตามกันไว้นะคะ ไปเที่ยวกันต่อ พรุ่งนี้ยังอยู่ที่ switzerland